โอเคครับเรามาต่อกันเลยดีกว่า ว่าแต่ ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าไอ้รถนี่มันพาเราไปไหน <laughs> เนี่ย
You're about to find out.
<coughs> โอ้ยขออภัยครับ คือมันไม่ใช่ quest หลักใช่ปะเนี่ย เราไปไหนเนี่ย เรามาโผล่เอ่อ อ๋อ โถงปราสาท ใช่ปะ ต้องใช่ อ๋อ นี่ไงห้องนี้ที่เรามา โอเค มันแค่เอาไว้ลัดเฉยๆครับ เดี๋ยวถ้าเราได้ของมาเปิดหีบ เราจะได้ลัดมา ทางนี้
Over here.
Hang on.
โอเค
Oh, break's over, I suppose.
ห้องนี้ไปได้ ซึ่งล็อกอีกแล้ว
It's locked.
เฮ้ย ที่เปิด โอ้ กระสุนปืนพก
Look, there's a statue up there.
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ใบ quest นี่แหละที่ต้องการ แต่ว่าใบ quest มันไม่บอกในแผนที่ด้วยนะ เราต้องหาเอง กำจัดหนูในปราสาท ใน Grand Hall ห้องสมุด กำจัดหนู อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห นี่ปริศนาเอาหัวมาใส่ ซึ่งหัวนี้หรือ เปล่า
There's a symbol on the wall.
อืม ต้องใส่ตามในรูปนี้ครับ ซึ่งเราไม่มีสักหัวเลย อันแน่ เห็นนะจ๊ะ หนึ่งอัน อุ้ย เฮ้ยพี่ลีออนนั่นมันชุดเกราะนี่นะ พนันได้เลยพี่ต้องใส่มันกันกระสุนแน่ๆ <laughs> คือมันเก่าเกินไป
Little old-fashioned for my taste.
สำหรับรสนิยมพี่อะนะ แหมเสียดายจังอะพี่น่าจะใส่และดูเหมาะมากเลย แหมมีทรงมีแซว <laughs> เริ่มสนิทกันแล้วล่ะสิ โอ้ขอโทษครับ อันนี้สมุนไพร อันนี้ทำไมให้ของเราเยอะ สมอลคี มันจะเดินได้ปะเนี่ย <laughs> รู้สึกไม่น่าไว้วางใจ เออ อย่าเดินนะ โคตรหลอนเลยนะถ้ามันเดินได้ อะไรอะ ยังกับลานบอส โอ้ เฮ้ยมีไอ้นี่ อืม อยู่ไหนหนอ อ๋อนู่นนู่นนู่นอยู่บนหัว ระวังนะแอสลี่ เออ โว้อะไรเล่า เราคงต้องโดดลงไปใช่ไหม น้องรอพี่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพี่มา โอ้โห
Ashley, stay up there!
เออ อยู่ข้างบนก่อน
Be careful!
ซึ่งลีออนเหมือนจะรู้ตัวครับว่าโดนแน่ โดนกระทืบ เนี่ย หายเพียบเลย โอ้ มันให้ของเราเยอะ หรือว่า อ๋อ ต้องพาน้องลงมาใช่ไหมน้องกระโดดไม่ได้ โอเคเข้าใจแล้ว ซึ่ง ทำยังไง โอ้ โอ้โห หัวอยู่ตรงนี้ผมไม่เห็น ผมว่านะ ถ้าผมดึงมาแล้วก็ มันจะต้อง มันจะต้อง นั่นไง มันเดินได้เฮ้ยเฮ้ย มันเดินได้ เกราะเดินได้โอ้โหโคตรหลอนเลยอันนี้
Come on, you can't be serious.
อยู่แย่แล้วแล้วจุดอ่อนมันอยู่ไหนอะ โอ้ย อันนี้หลอนจริง อย่า ว้า โอ้โห แพรรี่ จุดอ่อนอยู่ไหน ช่องว่างระหว่างเกาะ อุ้ยเดินเร็วด้วยนะ โอ้เดิน นี่ไง เตะเกราะ โอเค มันออกมาแล้ว ปรสิต อย่า อย่าฟาด เออ ระเบิด ผมว่าระเบิดน่าจะใช้ได้ผลนะ ไอตัวแบบเนี้ย น่าจะกลวงดี นี่ไงแพรรี่ เอาตีอะไรพี่ ทิม ทิม อะไรอะ
Moving!
ฮะ
I don't think they like the lantern fire!
เอสลี่ อ๋อ น้องสามารถผลักไฟใส่ได้เหรอ
Don't worry, Ashley!
โอ้น้องฉลาดจัง ล่อมันมา ล่อมันมา
You got this!
เอาเลย ผลัก ผลักไฟลงมา
Persistent, aren't you?
ผลักไฟลงมาสิ เลือดนี้ผลักไม่ได้ ยิงไฟเหรอ ไม่ใช่ เตะไปก่อนแล้วกัน ยังไงก็ไม่รู้เออเอาเจ้าโอ้โห มาจากไหนอะ โอเค โยนไฟมาแล้ว นิ่งไว้ นะ
Ashley, it's okay. Just stay safe.
โอ้โอ้ไม่ใช่ดิ ต้องใกล้ๆ ต้องไปถีบอือ โอ้ลูกหมด ลูกหมด มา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  แตก เอ่อ กี่ตัวในรอบนี้ สะสะสามตัวเลยเหรอ แอสซี่ ทุ่มมา ทุ่มมาเลย ขว้างสิ อะไร เดี๋ยวไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอเค ขว้างแล้ว ถีบก่อน
Go to hell, you rusty
โอเค มันโดนไฟ แล้วก็รีบกินยาเลยจังหวะนี้ เรามีอันนี้อยู่ เอ่อ เอาไปเลยสามอัน สามหลอด อื้อ เต็ม เอาละ พวกแกไม่รอดแน่ พวกเกราะ มันบัง ถีบไปก่อน ไม่ตายด้วย อื้อ คือมันยาวอะเนี่ยตายหนึ่ง ตาย ยา ถีบ โอ้ที่จริงมันฟันได้แล้วเนี่ย แอสลี่ หมดแล้วอ่ะตะเกียง เอาละเหลือแกคนสุดท้าย ไอ้หนู ตาย
Hey, are you okay?
โอเค
Leon!
อ๋ออยาก โอ้ที่จริง มุมนี้นี่ ถ้าเป็นภาคต้นฉบับนี่มันต้องแจ่มมาก โอเค มาลงมาเลย โอ้โห กอดซะแน่นเลยนะน้อง
You sure you're all right? You're not burned, are you?
Nah, thanks for your help. I really did the trick.
น้องก็ถามว่าแน่ใจไหมว่าน้องไม่โยนไฟมาเผาเรา แน่ใจ ถือว่าเป็นทริคที่ดีเลย มา เออ
Stick close.
Hey.
น้องหยิบอันนี้นะ เอาไม่ใช่
Spread out.
โอเค มา หมุน ไม่ใช่หมุนสิดึง อ่ะ หวังว่าไอ้สองตัวนี้มันจะไม่ขยับนะ อย่า โอเคมาเร็ว น้องรีบมา
Come on.
เดี๋ยวมันก็ออกมาอีก
Hang on.
อุ้ย ไม่ผมไม่ไว้ใจ
You don't think they're gonna move, do you?
ใช่ มันคงไม่ขยับนะ โคตรน่าจะเจอแล้วหนึ่งตัวหนู โอ้ นี่ไงที่เปิดไอ้นั่น ผมเจอแล้ว หนึ่งตัว มีแค่สามตัวเท่านั้น เอ้ย ไอตัวนี้ทำไมสีมันแปลกๆ ทำไม อย่า โอเคขันเลย อ๋อ มาโผล่ห้องนี้ แอสลี่ อ๋อ ตกใจนึกว่าประตูขัง โอเค ลุงผมขอเปิดไอ้นี่ดูหน่อยนะ
Stench of
ว่ามันจะได้อะไร แล้วเราก็ต้องมาไขปริศนา ซึ่งไม่น่าจะคณามือเรานะ ล็อกสองต้องอยู่อย่างนี้ ผมว่าอันนี้ชัวร์ ใส่ไปสิ เออ อุ้ย ของดี โอเค เอามาแล้ว แล้วมันยังอยู่ไหมอ่ะ ยังอยู่ ยังอยู่ แอสลี่ตามพี่มา พี่ไปเปิดกล่องนู้นก่อน ทางนี้เหรอใช่ป่ะ นี่ โอ้โห มันมีคนต้อนรับ อุ๊ย แย่และกระสุน sniper เหลือ เหลือแค่สี่นัด มันกำลังสวดกันอยู่เลย ผมสามารถยิงไอ้นี่แล้วให้มันหล่นมาได้ไหม ไม่ได้แน่เลยอ่ะ ผมว่าต้องจัดการไอ้นี่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปลุก พอมันปลุกไอ้พวกนี้ปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันจะกลายเป็นปรสิต มันอ่อนอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย ยิง ยิง ตาย อย่า อย่าเสก สวย มาทางนี้ก็ได้มา ปีนมาจากไหนครับ ลงไปเลย ไม่ตายลงไปอย่า ลงไป
Out of the way.
อุ้ยจะกลายร่างอย่ากลาย เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นข้างล่าง โอ้ยอย่า ลงไป แม้แต่ปรสิตก็ปีนบันไดได้แล้วเนี่ย ลงไปเลย <laughs> เอายิงฟรีสิครับถ้าอย่างนี้ ขึ้นมาก็ลงไป มามา ผมขี้เกียจรอแล้ว เฮ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดแย่แล้วแอสลี่ พี่ เออลงมาลงมา เอาจะจะแย่แล้วไม่ทัน มัวแต่ reload มีดหักอีก โหยืนเป็นเพื่อนกับมันเลยนะแอสลี่ นี่ไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำอะไร ฮะตาแดงเชียว ตายไหมไม่ตาย ลุกขึ้นมาทำไมลงไปเลย เออเอ้ยเดี๋ยวนะ พ่อค้าเดินเร็วจังอะ
Nothing but the finest wares.
มาทางไหนเนี่ย เออถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ไง เออ มันจะต้องกลิ้งอย่างนี้ ไม่ยากเลยนะ เอาจริงๆง่ายมาก โหอันนี้สวยจัง รูปปั้น
Break's over, I suppose.
เอาละเราได้มาหนึ่งหัวแล้วแล้วก็ติดซะเลย เอ่อหัวสิงโตก็คืออันหน้าสุด อ่าติดหัวสิงโต ป้าบเขาให้
Hey, it fits.
เออใช่มันพอดีเลยใช่ปะ เดี๋ยวนะเกะนี้น่าจะเปิดได้กระสุนขอบคุณครับ อันนี้ด้วย โอ้โห ผลงานศิลปะอะไรกัน อุ้ยแย่แล้วผมลืมซ่อมมีดจากพ่อค้า อุตส่าห์แวะ อุ้ยอุ้ยผมได้ยิน เออมันเห็นแล้ว อุ้ย มีคาถาแดง อ้า
We're sandwiched, all right.
มันพาเราลงมาช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องแทงคอมันอื้อ ตาย อยู่ใกล้พี่ไว้โอ้ โอ้ยอย่าไอ้ลุง อื้อ เอ้ย ทำอะไร ฮะ เอาปวดหัวกันหมด อุ้ยระเบิดโอ้นั่นไง มันเสกปรสิต โหแล้วมันอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
Hey, up on the balcony!
เราไม่มีมีแต่อันเนี้ยลุง ลุงลุงเอาไปเลยผมให้ ไอ้นี่นี่ก็ขยัน ขยันจริงๆมีดพังลุง ผมให้อีกอื้อ ตาย เอากลายเป็นปรสิตสามคนนะครับเอาไปเลยลูกใหญ่ เอาเอาเอาแอสลีย์เป็นเหยื่อล่อครับอุ้มและแทง นี่แหละแผนของเรา เฮ้ย เอาอุ้ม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  อุ้มแล้วแทง มันยังไม่ตายอีกเหรอไอตัวนั้นน่ะ แย่แล้วกลายเป็นปรสิตกันหมดแน่เลย นั่นไง โหปรสิตใจ แป๊บนะ มาตอนไหนเนี่ย อือ ยิงปากสองตัวเหรอครับ อือตายไหม นิ่งๆดิตายตาย ไอ้ลุง ทิ่มโล่เลย อือ นี่ไงแอบไม่ต้องโอ้แต่โอ้โหมันกระแทก เอาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะพี่ต้องไปจัดการในตัวนั้นก่อนแล้วล่ะ เออ แป๊บหนึ่ง ไม่ไหวแล้วโว้ย เก่งมากอะลุงเออโดนระเบิดสองลูกก็ไม่ตาย ตายไหม มันอึดมากเลยอะ เตะเตะกวาด ตาย ไม่ตายเหรอเอาไปเลยลูกใหญ่ น่าจะตายแล้วล่ะโอเอสลี่อุตส่าห์วิ่งมาหา น้องไม่โดนมันจับเหรอ วิ่งแป๊บวิ่งแป๊บวิ่งแป๊บโอเครอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ตามพี่มา อือเตะไอ้หมด แย่แล้วแอมโม่ไม่มีระเบิดแสงไปก่อน โอเคโอ้ เออผมลืมไปปรสิตมันแพ้ระเบิดแสง เอ้ยจริงๆด้วยโอ้โหผ่านมาจะจบเกมแล้วมั้งเนี่ยเพิ่งรู้ เพิ่งนึกออก ปรสิตมันแพ้ระเบิดแสงครับ ไอ้ลุงขึ้นมาทำไม แย่แล้วมีดหมด มีแต่ลูกซองอะลุง ผมให้ เออไอ้นี่บั๊กเลย
Making progress.
โอเค
Look at this positive.
ทางขึ้นมาแล้ว เราก็ไปกันเลย เอ่อ ไอเม็ดฟ้าฟ้าเหมือนมันจะอยู่แถวนี้นะ เท่าที่ผมดูเออ <laughs> เดี๋ยวผมหาไม่เจอ เก็บมาก่อน หัวแกะ แกะหรือแพะ แพะดิ แกะอะไรเหรอ โอ้โอ้นี่ไงเจอแล้ว อยู่ตรงนี้นี่ เล็งดีๆนะ โอเค
Watch out!
Watch out ยังจะมากันอีก ยืนยิ้มอะไรล่ะครับ อยากมาก็เดินมาเลย โอ้โห อือ โอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้โห เดี๋ยวนี้ฟันแอดลี่แล้วเหรอ อย่าฟัน อย่า ตาย ลุง ลงไปเลย ลงไป ลงไป น้องขึ้นมา
You're right.
เอาอะไรนะ แอมไฟ ตอบอย่างนี้ทุกทีอ่ะ พี่ถึงได้บอกไงว่าเอาปืนเป็นสักกระบอกหนึ่ง เป็นถึงลูกสาวประธานาธิบดีต้องเคยไปสนามยิงปืนอยู่แล้วใช่เปล่า โอเค ได้มาแล้ว เออ เดี๋ยวนะมันมี ไอ้ฟ้าฟ้าน่าจะอยู่แถวนี้นะ น่าจะซ่อนอยู่นี่แถวนี้ ดีนะเราซื้อแผนที่มา เอาละเสียบเลย หัว หัวแกะ เอ้ยหัวแพะ หัวงูครับ เอาหัวตัวเองใส่เลยไม่ลีออน หัวงู <laughs> หยอกหยอก เออ ทางนี้ไปไหนอะ เรามาหรือยังอะทางนี้ ยัง โอ้นี่ไงหัวงู หุ้ย แต่ว่ามีหนู มันวิ่งอีกแล้ว ผมไม่ไหวจะแทงกับมันแล้ว ยิงเลยแล้วกัน เราขาดอีกตัวเดียวครับ ผมว่าต้องมีสีฟ้าๆนะ นี่ไง
Huh. A dining hall.
กินได้เหรอ
Eat here? No thanks.
เดี๋ยวนะ ลีออน ใช่เวลาไหมเนี่ย ไม่อายสาวเหรอ เล่นแบบนี้ เอานั่งได้อีก หรือว่ามันจะเป็น puzzle ครับ คุณว่าไหม เออคือว่า
So, uh,
พี่ทำภารกิจ
you do a lot of missions like this?
อะไรประมาณนี้บ่อยไหมคะ คือก็ใช่นะ
Well, yeah.
แต่ว่า ไม่ค่อยชิน
But I'm not used to having such good company.
กับการที่มีเพื่อนร่วมทีมดีแบบนี้ อุ๊ยตายตายนี่พี่ชมหนูเหรอ ก็ แล้วแต่เธอจะคิดเลย
Take it however you want.
ไม่ต้องแซวหรอก <laughs> เขิน เออนี่ไง เออต้องเป็นแบบนี้กับแบบนี้จำไว้ว่ามีขนมปังกับไวน์ ขนมปังไวน์แล้วก็ ส้อมสองเอ้ยไม่ใช่ส้อมสองมีดสอง มีดสองขนมปังไวน์ ฮั่นแน่เห็น มีดสองขนมปังไวน์ อันนี้มีขนมปังกับไวน์นะ แต่ว่า อืม ผมว่าอันนี้อันหนึ่ง กดไปเลย หรือมันต้องกดพร้อมกันอีกอะ
Have a seat.
อ๋อบอกได้ มีดสอง อันนี้ป่ะลองดู ผมว่าใช่ ฮันเน่ ไง
Looks like we figured it out.
เมื่อกี้ยังแซวผมอยู่เลย หลังจากที่เราหยิบแล้วมันก็จะต้องเอ่อ เตรียมตัวนะ เอาหยิบ เอ่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงเหรอ จริงอะ จะใส่แล้วนะ เอาใส่ อุ้ย โอ้นั่นไงมันมาแล้ว
พี่ลีออนคะ
cutscene
บันไดค่ะ
ถอยไปก่อน เอ้ยไม่เราไม่มีปืนนี้ เราไม่มีปืนนี้นะลีออน หนีไปเร็ว เอาแย่แล้ว โอ้โหโดนขังครับ โอ้โหอย่างเท่ โหน่าสงสารน้องอ่ะ
หนูจะไม่หนีอีกแล้ว
โอ้โหนึกถึงหน้าลีออนชัวร์
รอดูก่อนนะพี่ลีออน
นั่นไง คือ เอาจริงๆไม่อยากรอดกลับไปหาพ่อแล้วอยากกลับไปหาลีออนมากกว่าแต่ว่า โอ้โหเดี๋ยวผมจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปได้เล่นเป็นแอสลีย์แล้ว <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
Okay. Need to find a light.